บทที่ 12 พบเห็นร่องรอย ในวิกาลมืดเลือนรางพลันปรากฏบุคคลเช่นนี้มาผู้หนึ่งเชื่อว่าทุกคนพอเห็นยากยิ่งจะไม่ตระหนกจนสะดุ้งตัวลอยง่วงโง่ก็ไม่ได้นอกเหนือกว่านั้น แต่สังเกตจากสีหน้าที่แปรเปลี่ยนของมันความหวาดกลัวนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยกระทันหันแต่เป็นความหวาดกลัวจับใจที่มีมานานแล้วมันทราบแต่แรกจะมีคนมารอรับข่าวมันในที่นี้โดยก่อไฟขึ้นเป็นสัญญาณแต่มันคาดคิดไม่ถึงผู้รอคอยมันในสถานที่นี้จะเป็นผู้นี้ได้ด้วยศักดิ์ศรีของมันในเลยมาปรากฏตัวในที่นี้ห่วมโง่ครุ่นคิดไม่เข้าใจแต่ไม่กล้าชะล่ารีรอเพียงงุนงงวูบก็รีบคุกเข่าลงกราบฟุบกับพื้นคนหน้ากากเงินโบกมือแต่ไม่มีกำลังภายในทะลักมาสักน้อยนิดห่วมโง่เหลือบเห็นแวบหนึ่งก็ฟุบศีรษะลงกับพื้นมันไม่เคยปรนนิบัติรับใช้ผู้นี้มาแต่เคยได้ยินกิตติศัพท์หลายครั้งคราทราบนิสัยของผู้นี้กระจ่างชัดมาก เรื่องที่คนผู้นี้ไม่ต้องการให้กระทำหากผู้ใดกระทำมิว่าจะคุกเข่าโขกศีรษะหรือกราบแสดงความเคารพเทิดทูนสุดสูงปานใดยังคงกระตุ้นโทสะมันอย่างรุนแรงและต้องประสบเคราะห์ร้ายที่สุดด้วยต่างชัดเจนแล้วกระมังคนหน้ากากเงินส่งเสียงเยียบเย็นชาถามแต่ยังสามารถแยกแยะออกว่าเป็นเสียงของสตรีใช่ห่วมโง่เพียงตอบยังไม่ทันกล่าววาจาต่อไปคนหน้ากากเงินก็หันร่างเดินตัวปลิวราวจะลอยตามลมไปที่เนินเขาไม่ไกลนักห่วมโง่จำต้องลุกขึ้นติดตามหลังคนหน้ากากเงินเดินพลางส่งเสียงพลางสามคนนั้นความจริงคือเกี้ยมตังเกี้ยมน้ำเกี้ยมปักของสิงเกี้ยมสัวจึงเสียงของนางระบุอย่างแน่แก่ใจห่วมโง่ต้องมีสีหน้าแตกตื่นสงสัยอย่างยิ่งแต่ยังคงรับคำพวกมันนั่นเองวิชากระบี่ของพวกมันได้รับการถ่ายทอดโดยตรงจากลีม่อหุน ผ่านการคร่ำเคร่งฝึกปรืออีก10 ปีพวกท่านทั้ง8คนต้องไม่ใช่คู่มือพวกมันแน่นอนบริวารเคราะห์ดีนับว่านี้เอาชีวิตรอดมาได้พวกเราไม่ได้คำนวณผิดพลาดใน8คนนั้นมีท่านคนเดียวสามารถหนีกลับมาด้วยพลังฝีมือและไหวพริบปฏิภาณของท่านเชื่อแน่ว่าฝ่ายตรงข้ามก็ไม่ต้องเปลืองกำลังความคิดวางแผนให้แยบยลอย่างไร บริวารไม่เข้าใจคนหน้ากากเงินเดินพลางกล่าวพลางง่วมโง่ฟังถึงตอนนี้ต้องบอกโดยความจริงใจว่าไม่เข้าใจเลยคนหน้ากากเงินไม่ได้ตอบทันทีนางยังคงเดินต่อไป ห่วมโง่ติดตามกระชั้นชิดไม่กล้าสอบถามอีกบนเนินเขามีสนโบราณอยู่ต้นหนึ่งสูงชันเสียดฟ้าแผ่กิ่งก้านสาขากว้างขวางคนหน้ากากเงินหยุดที่ใต้ต้นสนหันร่างมากล่าวในเมื่อทราบพวกท่านต้องไม่แพร่งพรายความลับเด็ดขาดย่อมมีแต่วางแผนเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีไหวพริบนั้นย่อมมี แต่วางแผนเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีไหวพริบในหมู่ของพวกท่านหนีออกมาเพื่อสะดวกต่อการติดตามร่องรอยแต่ทว่าง่วมโง่โพล่งขึ้นมาแอบจะบอกเล่าเรื่องราวที่มันใช้วิธีใดจึงสามารถหนีเอาชีวิตรอดมาได้ คนหน้ากากเงินไม่สนใจฟังส่งเสียงเย็นชาต่อท่านทอเรือนี้มาในความมืดของวิกาลหรือห่วมโง่ระบายลมจากปากเบาๆตอบหากมีคนทอเรือไล่หลังมาบริวารจะต้องรู้ตัวพบเห็นแน่คนหน้ากากเงินสั่นศีรษะกล่าวท่านไม่ได้สนใจสังเกตเลยตอนท่านกระโดดจากฝั่งขึ้นมาบนเรือเรือเรียวลำน้อยไม่ได้โคลงเคลงบ้างหรือไรห่วมโง่ตะลึงลานไปแล้วคนหน้ากากเงินกล่าวต่อเยี่ยงนั้นเพียงยืนยันเรื่องประการหนึ่งท้องเรือมีของเกาะอยู่คือคนผู้หนึ่งเท้งฮื้อได้ยินแต่ละคำโดยชัดเจนเพราะเมื่อคนหน้ากากเงินหันร่างเดินออกไป ท่านก็โผล่ศีรษะขึ้นที่ข้างเรือ หลอบเร้นติดตามทั้งสองในระยะไกลเสียงของทั้งสองลอยมาตามกระแสลมส่วนท่านเดินทวนลมจึงยิ่งวางใจได้กว่าเดิมในระหว่างทางท่านไม่ได้ยินเสียงผิดปกติอื่นใดแต่พอวาจาคนหน้ากากเงินประโยคนี้กระทบโสตต้องใจสั่นสะท้านทันทีเพราะแสดงแน่ชัดนางจงใจกล่าวให้ท่านฟังทั้งสองฝ่ายยังห่างกัน10 กว่าวาแม้เป็นวิชาตัวเบายอดเยี่ยมปานใดก็ไม่อาจกระโดดครวบเดียวถึงเป้าได้แสดงว่าคนหน้ากากเงินต้องมีที่ถือดีอย่างไรอยู่พริบตาที่เถงฮื้อเกิดความคิดขึ้นมารีบวกร่างหลบเข้าไปในพงหญ้าหมายถดถอยหลบจากบริเวณนั้นยังคงได้ยินเสียงคนหน้ากากเงินกล่าว หากเราเป็นท่านต้องไม่กลับในเส้นทางเดิมแน่นอนวาจานี้ไม่ทันขาดคำห่างตาเท้งฮื้อเหลือบเห็นคนผู้หนึ่งเป็นผู้มีผมยาวดำขลับยาวสยายประบาเช่นกัน แต่อาภรณ์ที่สวมเป็นสีทองหน้ากากก็เป็นสีทอง ที่ผิดกับคนสีเงินนั้น มีเพียงสีเงินกับสีทองเท่านั้น มิทราบมันมายืนอยู่ที่ข้างกองไฟแต่เมื่อใดแสงไฟลูบไล้หน้ากากกับเสื้อของมันเป็นประกายทองแวววาววูบวาบจนบาดตาด้วยโสตประสาทที่ปราดเปรียวของเท้งฮือถึงกับไม่ทราบการปรากฏตัวของมันความสูงส่งในพลังฝีมือนี้เป็นที่คาดเดาได้อยู่แล้วในเวลาเดียวกันนั้นเท้งฮือพลันรู้สึกมีรังสีอำมหิตขุมหนึ่งทะลักเข้ามาจากร่างคนชุดสีทองปานฟ้าถล่มดินทลายจนต้องส่งกายขึ้นยืนในพงหญ้าโดยไม่รู้ตัวคนหน้ากากทองมิได้เคลื่อนไหวและไม่ส่งเสียงด้วยคนหน้ากากเงินก็เช่นกันงวมโหเป็นคนแรกที่ทะยานเข้าใส่เทงฮือร่างยังอยู่กลางอากาศกันยันทั้งสองของมันถูกชักออกมากระโดดโลดแล่นเพียงสองครั้งก็ทะลวงอาวุธเข้าใส่เทงฮือเทงฮือเบี่ยงกายหลบไปงวมโงพลิกกั้นยันของมันกลับมาแคนโฮโร่กล่าวว่าเท่าร้ายกาจถึงกับกล้าติดตามมาที่นี่เทงฮือไม่ได้ส่งเสียงเพียงแต่จับมองห่วมโงเท่านั้นสองตาไม่มีความรู้สึกใดๆคล้ายเวิ้งว่างว่างเปล่าไปแล้วความเป็นจริงท่านแม้มองห่วมโงอยู่แต่ในใจกลับครุ่นคิดอีกเรื่องหนึ่งท่านไม่ได้แยแสห่วมโงในสายตาเพียงแต่ตำหนิตัวเองที่รอบคอบสุขุมเสมอมาครั้งนี้ถึงกับชะล่าใจปานนี้เลินเล่อขึ้นจากน้ำมาบนบกได้ห่วมโงทราบผู้นี้เป็นมันล่อมาถึงที่นี้ตั้งใจแต่จะสร้างความดีความชอบลบล้างความผิดจึงพลิกตัวทะลวงแทงอีกคราแต่เท้งหือพลิ้วกายถอยปราดออกไปสามวายางว่องไวกันยันทั้งสองเล่มไล่ทะลวงแทงซ้าย7ขวา8แทงติดต่อกัน15ครั้งซ้อนต่างถูกเท้งหือหลบหลีกอย่างง่ายดายกันยันที่16ของห่วมโงพลันแทงออกไปร่างพร้อมสู้ของเท้งฮือพลันคล้ายกลายเป็นปีศาจร้ายอีกควับเดียวก็สื่อเข้ามาทางเบื้องล่างของกั้นยันสองมือกระแทกขึ้นถึงกับกระแทกสองแขนห่วงโงต้องกระดอนขึ้นไปเปิดช่องว่างวางกลางทรวงอกจนกว้างใหญ่สองฝ่ามือของเท้งฮือกดตามลงทันทีก่อนกั้นยันทั้งสองของห่วมโงจะรั้งกลับมาช่วยตัวเองทรวงอกมันถูกเท้งฮือฟาดใส่สามฝ่ามือเพิ่มตามอีกหนึ่งหมัดเสียงชาดดังสนั่นปานฟาดใส่หนังตากแห้งต่อยห่วงโงจนปลิวและเลี้ยวไปไกลกว่า2 วาโลหิตห่วงโงทะลักออกจากปากเป็นลำยาวร่วงลงกองในพงหญ้ากระทั่งเสียงครวญครางก็ยังมิทันเปล่งสักแผ่วเบา ขาดใจตายในอากาศก่อนแล้วคนหน้ากากเงินมองโดยคล้ายไม่เห็นยืนแน่วนิ่งอยู่ในที่เดิมจวบจนตอนนี้จึงส่งเสียงฝีมือยอดเยี่ยมเทงฮือแค่นเสียงเย็นชาพันทีบเท้าพุ่งตัวลอยและเลี้ยวลงหยุดห่างจากคนหน้ากากเงิน3 วาคนหน้ากากเงินเยือกเย็นคล้ายไม่มีเรื่องราวใดส่งเสียงราบเรียบเรายังเข้าใจเป็นผู้ใดถึงกับกล้าสอดมือเกี่ยวข้องเรื่องนี้ที่แท้ท่านนี้เองเมื่อครูเรายังคลางแคลงสงสัยผู้ใดจึงมีวิชาทางน้ำยอดเยี่ยมปานนี้ความทรงจำของเราดีอย่างยิ่ง ยังจำเสียงของท่านได้คนหน้ากากเงินแขนหัวโร่เสียงเย็นจะเยียบกล่าวเสียงที่สะท้อนออกจากหน้ากากนี้เป็นสตรีนางใดตั้งมีเสียงคล้ายคลึงกัน เฮ้ยังกล่าวก็ไรถอดหน้ากากออกมิใช่เข้าใจได้แล้วหรือนั่นต้องดูความสามารถของท่านคนหน้ากากเงินกล่าวแล้วแงนมองท้องฟ้าส่งเสียงราบเรียบต่อหากท่านไม่มีความสามารถปลดหน้ากากออกจากใบหน้าของเรามันก็มิเป็นไรก่อนท่านจะระบายลมหายใจเฮือกสุดท้ายเราไม่แน่จะยอมถอดหน้ากากให้ท่านดูเทงฮือโฮโร่เสียงก้องกล่าวหากเราจะตายก็ตายไปตั้งแต่เมื่อ10 กว่าปีก่อนแล้วไม่รอถึงตอนนี้แน่โชคของคนเราไม่ใช่จะดีอยู่ตลอดกาลนานได้ที่ผู้แซ่เทงอาศัยไม่ใช่โชคเทงฮือกล่าวแล้วเกร็งกำลังภายในขึ้นเต็มที่เตรียมจะลงมือจู่โจมแล้ว แต่คนหน้ากากเงินถึงกับกล่าวบุตรีนางนั้นของท่านควรมีอายุ20 ปีแล้วนางยังคงใช้นามแชแชหรือไม่สีหน้าเทงฮือเปลี่ยนแปลทันทีแต่ว่าเสียงเกรี้ยวกราดนั่นเป็นบุตรีของเรามีนามว่าอะไรต่างไม่ได้เกี่ยวข้องกับท่านย่อมไม่ได้เกี่ยวข้องที่จริงท่านซุกซ่อนไว้มิดชิดมากใช้ชีวิตเช่นนี้ให้จบสิ้นบั้นปลายใหญ่ไม่ใช่ประเสริฐยิ่งเหตุไฉนจะต้องตะเกียกตะกายออกมาต่อแย่เรื่องยุ่งยากเหล่านี้เทงฮือกำมัดแนบแน่นแค่นเสียงจากไรฟันนั่นต้องตำหนิพวกท่านไฉนต้องต่อแย่จนถึงศีรษะผู้แซ่เทงท่านไม่ยอมเลิกราแน่นอนหรือไรเทงฮือกล่าวว่ากับเรื่องนี้ผู้แซ่เทงเสี่ยงชีวิตชราไปก็ต้องสืบสาวให้ข่าวกระจ่างมาจนได้จึงยินยอมหลังจากนั้นจะเป็นไรเทงฮือกล่าวว่านั่นจะต้องดูเป็นเรื่องราวได้แล้วฮะด้วยฝีมือที่ต่ำช้าสามานของพวกท่านยังจะเป็นเรื่องดีงามใดได้ผู้แซ่เทงยังมีลมหายใจอยู่ตราบใดเชื่อว่าต้องไม่ยอมเลิกรายุติได้ คนหน้ากากเงินสั่นศีรษะถอนใจกล่าว คนเราหากดื้อรั้นยืนกรานเกินไปก็ไม่ใช่เป็นเรื่องดีงามท่านเข้ามาหรือให้เราเข้าไปนี่เป็นวาจาที่ถามต่อคนหน้ากากทองเพราะตอนนั้นคนหน้ากากทองเคลื่อนเข้ามาใกล้จนห่างจากเท้งฮือไม่ถึง5 วาแล้วผู้ใดลงมือใหญ่ไม่ใช่เช่นเดียวกันหรือเสียงของคนหน้ากากทองเย็นเยียบเสียดประสาทเช่นกันและก็เป็นเสียงสตรีด้วยฟังแล้วไม่ผิดกับเสียงของคนหน้ากากกันเลยเท้งฮือตะลึงลานอยู่กับที่ตอนนั้นคนหน้ากากเงินโฉบลงจากเนินเขาชายแขนเสื้อของนางพลิ้วสะบัดกรีดเข้าใส่สองตาเทงฮือเทงฮือพลิ้วตัวหลบไปแขนเสื้ออีกข้างหนึ่งของคนหน้ากากเงินกรีดฝ่าอากาศเข้ามาที่คอหอยเทงฮือปานประกายไฟชายแขนเสื้อที่กรีดผ่าน พุ่มหญ้าที่สูงแทบถึงศีรษะคนกระจุกหนึ่งขาดกระจายออกไปดุจกับถูกดาบใหญ่ฟันใส่หากให้ชายแขนเสื้อนี้กรีดใส่คอหอยศีรษะในเลยยังอยู่บนลำคอได้เทงฮือใช้ท่าร่างสะพานแผ่นเหล็กงายหลบแล้วพลิกตัวหนีคนหน้ากากเงินทะยานไล่ตามไม่ยอมเลิกราชายแขนเสื้อทั้งสองสะบัดจนมีเสียงขบเคี้ยวแหลมเล็กหน้าวันวาน ผ่านในทิศทางใด ที่นั้นหญ้าปลิวกระจัดกระจายเทงฮือขยับร่างไม่ยอมหยุดยั้งตีลังกาถึง17ครั้งซ้อนจนหนีไกลไปกว่า17วาโลภมองมาอีกครั้งคนหน้ากากทองถึงกับเคลื่อนร่างเข้ามาจนห่างจากท่าน17วา ยังคงรักษาทางเป็นเส้นตรงกับท่านดังเดิม จบบทที่12